ทำไมเนี่ยไอ้ยอย่าเห็นหน้าดิวันนี้นะ รีวิวเป็นของที่เราซื้อจากปื้มนะ
ให้ไหมเหอะ
ปื้มก็ ให้ของแถมนะคะ ก็ชิ้นแรก ที่เราซื้อนะคะก็จะเป็น จัมโบ้บัชบันหน้านี้นะ
ไม่เห็นหน้าเลย
เอาเหรอคะเห็นยัง
เห็นแล้ว
นี่นะคะ
อย่าอย่าขึ้นไปข้างบนดิกูหักเข้าไปตรงหน้า
นะคะ
เออ เออ นั่นแหละ เอ้ย ไอ้กันหาย
ต่อมานะคะก็จะเป็น ขนมวัฟเฟิลนะคะ สโลนะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต แล้วก็จะเป็น อันนี้นะอุ๊ย อันนี้นะคะที่ เราซื้อนะจะเป็นหน้านี้ อุ๊ย
กันมากันหาย
นี่นะคะ
ไหนวะ
อยู่นู่นไงอุ้ยการแจกมาม่าด้วยดิ ต่อมานะคะก็จะเป็น
ไปเหรอ
ฮอทดอก
อะไรเหรอ อุ้ยเขาสวยเลยขอบคุณเว้ย
ของแถมนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีประมาณนี้นะ ก็น่ารักมากเลยนะคะ
สวัสดี บ๊ายบาย